ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังน้ำเขียว เวลาบ่ายของวันที่มีคลินิกเบาหวานความดัน จิตอาสามาตรวจสอบยาที่ยังคงค้างอยู่
โอ้ยปวดหัวจังเลย โอ้ยปวดหัวจังเลยหนูเอ้ยไปไหนกันหมดวันเอ้ยโอ้ย หนู มาแต่อยู่เปล่า
สวัสดีค่ะหมอแตนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังน้ำเขียวค่ะมีอะไรให้ดูแลคะ
โอ้ยแย่แล้วช่วยทีลูกหลานก็ไม่อยู่ไม่มีคนอยู่สักคนเลย
คุณป้าใจเย็นก่อนนะคะหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆหาที่นั่งก่อนนะคะคุณป้าแล้วก็ค่อยๆเล่าเป็นยังไงบ้างคะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ แล้วตอนนี้คุณป้าอยู่กับใครมีลูกอยู่ด้วยไหมคะ อ๋อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมีใครอยู่บ้างไหมคะคุณป้าแถวๆนั้น อ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณป้าใจเย็นนะคะนาทีนะคะเดี๋ยวจะมีคนไปถึงนะคะคุณป้ารอสักครู่นะคะ ค่ะพี่ยี่ว่าต้นหน้ามืดต้องการความช่วยเหลือด่วนจ้า
พี่ยิกตามพริกนะจางหิวข้าวจะแย่แล้วนะ จ้าไปจะเสร็จแล้วจ้า
ฮัลโหล โอ้งานเข้า
ดีวาลี่เยี่ยมจริงๆ
รวดเร็ว ใส่ใจ พร้อมให้บริการ จิตอาสา Delivery เย้